คือลูกประคำน้อยลงครับ แต่ว่าแรงขึ้นห้าเท่านะต่อลูกนะครับ ผมบอกเลยว่าแรงจะจัดดูมาดิ มาดิ มาดิ ปับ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 เปลี่ยนไปดู <laughs> โอ้ my god หายไปเลยครับ เดี๋ยวผมจะไม่ซื้อครับ ลืมไหมฮะ สวัสดีครับทุกคนกลับมากับ Auto Gladiator อีกครั้งนึงนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นตัว Awaken กันนะฮะ นี่ครับ ก็ trait เป็นอะไรดีเนี่ย อ่า refresh สักหน่อยแล้วกันนะฮะ เหมือนจะไม่ดีเลย เอางี้แล้วกันนะฮะ upgrade requirement of the sec by ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ น่าจะทำให้ได้ level sec เร็วขึ้นนะครับ การที่เราจะได้ตัวนี้มานะครับ ทุกคนเราต้องไปกดที่ draw นะฮะ แล้วก็สุ่มจาก Go Hero ตรงนี้เท่านั้นนะครับ ผมสุ่มได้จากคลิป พี เอ คลิปที่แล้วนะครับ ทุกคนในช่วงท้ายคลิป อืม ขอบคุณมากครับสำหรับลูก snowball เนี่ย โอ้โห ผ้า ชุดที่นอนซาติน โอ้โห snowball นี่แล้วอุ้ย อะไรถึงทองอ่ะเฮ้ย เฮ้ย ได้ <laughs> เฮ้ย ได้ตัวใหม่แล้วครับ โอ้ my god ดวง มาสักทีครับ โอเคครับ เรามาอ่าน skill ของตัวนี้กันหน่อยดีกว่าฮะ อันนี้เนี่ย skill ชื่อว่า Unmove นะครับ มันจะเปลี่ยนการโจมตีของเรานะฮะ เป็นใช้ลูกประคำโจมตีแทนนะฮะ อันนี้เห็นไหม เริ่มมามันจะมีหกลูกใช่ไหมนี่ฮะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกฮะ แล้วเราก็จะตีไปตามนี้นะ พอเวลามันหมดเนี่ย มันก็จะ recharge นะครับ เวลา recharge เท่าไหร่นะ สองจุดสี่ วินะครับในการ recharge นะ แล้วก็โจมตีทุก ศูนย์จุดเจ็ดห้า วินะฮะ ยิ่งเรามีพลังโจมตีเยอะเนี่ย มันก็จะยิ่งตีแรงเนาะประมาณนี้ครับ ส่วน ulti นะครับ มันจะเสกลูกประคำขึ้นมาทันทีเลยนะ ก็คือตามที่เรามีอยู่นะครับ เป็น base เนาะ แล้วก็โจมตีไปรัวๆนะครับ ใน rate หนึ่งต่อสามเนาะ แล้วก็มันจะทำ damage เพิ่มลูกละสิบนะครับ ประมาณนี้ ซึ่งผมลองไปเล่นมาแล้ว ตัวนี้เนี่ยต้องเล่นสาย ulti นะครับทุกคน เล่น ulti คู่กับโจมตีเนาะ เออ แต่ให้เราเน้น ulti ก่อนนะครับ แล้วก็ talent เนี่ยให้อัพเป็นฝั่งขวาหมดเลยเนาะ เลเวลห้าเลยเป็น plus two extra attack per hero level นะฮะ ยิ่งเราเลเวลเยอะเนี่ยมันก็จะได้ลูกประคำเยอะนะฮะ ส่วนเลเวลสิบเนี่ยก็คือเวลาเราปล่อยลูกประคำมาเนี่ยมันจะมีโอกาสปล่อยลูกประคำซ้ำนะ ส่วน talent เลเวลสิบห้าเนี่ยมันจะทำให้เราตีช้าลงนะฮะ แล้วก็ลดจำนวนลูกประคำลงด้วย แต่ว่ามันจะทำให้แต่ละลูกประคำเนี่ยมันแรงขึ้นห้าเท่าเลยนะครับ อุ้ย Divinity Stone ครับทุกคน เออนี่ดีมากเลยฮะ เอามาเลย แล้วก็เอา ulti มาครับ เราต้องเน้นสาย ulti ก่อนนะฮะทุกคน ผมลองเล่นสายตีแล้วผมไม่แน่ใจว่าต้องเล่นคู่กับอะไรนะครับ แต่ว่าสายตีเนี่ยมันผมว่ามันอ่อนลงไปนิดนึงอะเพราะว่าตอนนี้การ์ดทองของสายตีนะครับมันเป็น Vendetta นะ ซึ่งมันใช้กับตัวนี้ไม่ได้นะครับทุกคน เพราะว่า ตัวปกติเนี่ยมันจะตีปกติใช่ไหม แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันใช้ลูกประคำในการโจมตีนะครับ มันถือว่าเป็นการใช้ skill หรืออะไรสักอย่างนะ มันใช้ไม่ได้นะ ผมว่าอาจจะเป็น bug หรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันฮะ เนี่ย แล้วก็ Relentless Strike ก็ใช้ไม่ได้นะครับ เนี่ยคือคือการ์ดทองมันใช้ไม่ได้นะครับทุกคน เล่นสาย ulti ยังไงก็ดีกว่าเนาะ อืม สายโจมตีเนี่ยเอามาเพิ่ม base damage เฉยๆนะฮะ ไอพวกการ์ดทองของสายโจมตีนี่ผมว่าไม่ต้องเอามาเลยก็ได้เนาะ เออ มัน มันไม่ดีเลยนะครับ เนี่ยประมาณนี้ พอเวลาเรา ulti เนี่ยมันก็จะปล่อยไปรัวๆแบบนี้นะครับ โอเคก็คร่าวๆประมาณนี้ สายโจมตีเรายังไม่เอาครับ เราต้องเอาสาย ulti มาก่อนเลยนะ นี่ฮะ เนี่ยเพิ่ม mana มาก่อนเลย อุ้ย อันนี้มันใช้แค่สามเองเหรอ อุ้ย Study Talent คือลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จริงฮะ ถ้าอย่างนี้ก็คือเราใช้แค่เท่าไหร่เองอะ จาก สี่สิบ อาจจะเหลือแค่ สามสิบ กว่าๆใช่ไหมโห เอาเรื่องนะครับ อันนี้คือเอาเรื่องเลย ซึ่งพอเราอัพ ulti เต็มแล้วใช่ไหม เราก็จะอัพ base damage มาเพิ่มนะครับ เพราะว่า ลูกประคำมันจะได้แรงขึ้นเนาะ damage หลักของลูกประคำมันก็มาจากเอ่อ damage การโจมตีเราด้วยเนาะ ประมาณนี้ครับ ถ้าไปเล่นสายโจมตีเป็นหลักเนี่ยผมว่าไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ฮะ damage มันมาช้าไปนะ ตัวเราจะไปเก่งสุดๆตอนช่วงนี้เลยฮะ ตอนช่วงเลเวลสิบห้าครับ เลเวลสิบห้านี่คือเก่งแบบเก่งก้าวกระโดดมากฮะ โอเคเราก็อัพสายนี่มาก่อนเลย ulti ทุกอันนะเราจะเอาให้เร็วที่สุดครับ ประมาณนี้ แล้วเราก็ต้องรีบอัพเลเวลด้วยนะ เพราะว่าเรามี Dim Energy Stone นะครับ มันจะยิ่งเราเลเวลเยอะเนี่ย มันจะยิ่งได้เงินเยอะนะต่อราวเนาะเอ่อทุกคนครับช่วงนี้เนี่ยผมน่าจะลง Auto Gladiator บ่อยขึ้นนะ เพราะว่าผมมีแผนในการลงคลิปใหม่นะ แล้วก็ผมจะ stream ทุกวันอาทิตย์แล้วนะครับ วันอาทิตย์เนี่ยผมจะไม่ลงคลิปนะ แต่ว่าจะมา stream ยาวๆนะฮะ แล้วทุกคนก็สามารถมาเล่นกับผมได้นะครับวันอาทิตย์เนาะ โอเคครับเรากลับมาที่เกมกันดีกว่าครับ อ่า นี่เจอออกเมจายอุ้ยผมไม่ได้เจอนานแล้วนะตัวนี้เนี่ย ออกเมจายมันเป็นสาย one shot นะครับ เป็นสาย ulti กับ cri เนาะ เนี่ยเห็นไหมเขาอัพ cri มาแล้ว cri กับ frost แต่เราตัวเราก็ค่อนข้างจะ one shot เหมือนกันนะครับ เมื่อเราเล่นสาย ulti ไปถึงระดับหนึ่งแล้วเนี่ย อืม ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราต้องรีบแย่งกับเขาแบบจริงๆจังๆแล้ว ไม่งั้นถ้าเกิดออกเมจายได้สาย one shot ขึ้นมาเนี่ยเราลำบากนะครับ ไอตัวนี้มันเก่งมากเลย ช่วงนี้เหมือนเกมจะมีปัญหาเรื่อง performance นะครับ เพราะว่า เอ่อเวลาเล่นตาแรกเนี่ยไม่ค่อยเป็นไรนะ แต่พอเวลาเล่นตาที่สองเนี่ยมันจะ <laughs> ค้างๆนะครับเนี่ย อย่างตอนนี้ผมเข้ามาหลายห้องใช่ไหมเนี่ยมันก็เริ่มกระตุกกระตุกนะครับ เพราะมันอาจจะเป็นบั๊กของเกมหรือว่าเป็นบั๊กของ driver การ์ดจอผมไม่รู้นะฮะ <laughs> ส่วนคลิปหน้าเนี่ยผมยังไม่แน่ใจนะครับว่าจะเล่นฮีโร่อะไรนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมอยากเล่นทุกตัวเลยนะ <laughs> อาจจะเป็น Ancient Apparition หรือเปล่าฮะ เพราะว่าช่องเรายังไม่เคยมีเนาะ อาจจะเป็น เอ เอ นะครับ ถ้าเกิดใครอยากดูตัวไหนเนี่ยก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ ตอนนี้เนี่ยขาดอยู่แค่สองตัวนั่นก็คือกุงก้ากับพัชนะครับที่ผมยังไม่ได้ซื้อนะ แต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยผมจะมาฟาร์มเยอะขึ้นแล้วนะครับ โอเค อุ้ย skip ครับ อันนี้ดีจริงๆนะ ผมชอบมากเลย เมื่อเราซื้อการ์ดสีม่วงนะฮะ มันจะได้ skill สีขาวมาเพิ่มฟรีๆหนึ่งอันนะครับคืออันนี้คุ้มมากๆนะ แล้วก็เราได้เงินเลยสองร้อยครับ ยังไงก็ต้องเอานะผมว่า skip เนี่ย ดีเกินไปที่จะไม่เอานะ อ่า mana mana โอเค เยี่ยม สวยเลย อัพ talent มาฮะ นี่ครับ two extra attack per hero level นะฮะ นี่ สวยเลยอันนี้
Ten, nine,
ที่เราต้องอัพอันนี้มาเนี่ย เพราะว่า talent level สิบห้าเนี่ย มันจะลด mana bead ของเรานะ ก็คือลูกประคำเรานะ
three,
ก็เราก็เลยต้องเพิ่มลูกประคำไว้ก่อนนะครับ ไม่งั้นเนี่ยมันจะไม่ค่อยโกงเนาะ ถ้าเล่นสายตีอย่างเดียวเนี่ย แบบไม่มี ulti เนี่ย ก็ไปเล่นฝั่งซ้ายนะครับ แต่ผมว่านะ ถ้าเกิด ถ้าจะเล่นตัวนี้นะฮะ ยังไงก็ต้องเล่นคู่กับ ulti ครับ ตอนนี้เนาะ ถ้าเล่นสายโจมตีอย่างเดียวเนี่ยผมว่าไปเล่นตัวอื่นดีกว่าครับ แบบเล่นพวก Faceless Void หรือว่าตัวโจมตีตัวอื่นดีกว่าเนาะ ตัวนี้อาจจะไม่ค่อยเก่งนะครับ เปอร์เซ็นต์การ์ดทองเราขึ้นมาเป็น ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ แล้วฮะ สุ่มไปอุ้ย Essence Flux ครับ เยี่ยมเลย ulti มา อ่า เอามาครับ เอามา เอามา โอเค พอก่อน
Nine, eight,
คือที่ผมรีบเนี่ย เพราะว่ามันน่าจะมีคนแย่งสาย ulti เยอะนะฮะ เราต้องรีบมาก่อนครับ อุ้ย ใครเนี่ย Tinker ทำไม Tinker เลือด ฮะ ทำไม Tinker เก่งจังอะ What ทำไม Tinker เลือดห้าสิบเลยฮะ Oh my god อะไรเนี่ย What Tinker มันปรับอะไรมาใหม่ปะเนี่ย Frosek ทำไมเป็นยี่สิบเอ็ดแล้วอะ Tinker คนนี้เก่งมากเลยฮะ เอา base damage มาหน่อยก็ได้ฮะ นี่ แล้วก็ ulti โอเค พอก่อนครับ อันนี้เป็นลาวคลิปนะ เนี่ยผมว่าถ้าจะเล่นสายโจมตีเปล่าๆนะ ผมว่าไปเล่นนี่นี่ดีกว่าฮะ Phantom Assassin ดีกว่านะครับทุกคน creep ก็สบายๆเหมือนเดิมฮะ อยากได้ของดีๆหน่อยอะอยากได้ของเป็นสาย ulti มากกว่านะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าทำไมมันถึงขึ้น recommend ว่าเป็นสายนี่อย่างเดียวนะ ผมว่ามันน่าจะเป็นสายตีกับ ulti มากกว่านะเอ่อ critical additional shield โห ไม่มีอะไรดีเลยอะไม่มีอะไรดีเลยฮะ เอา Crystalys มาก็ได้ อย่างน้อยก็เพิ่ม damage ครับ โอเค อันนี้มาทันทีครับ Magic Search อยากได้มานานแล้ว เฮ้ย ผมว่าผมอัพให้เป็น สามสองเลยดีกว่าครับ ulti อะผมกลัวคนอื่นแย่งครับ อุ้ย Initiative มาเร็วมากครับทุกคน โอ้ มาเร็วมากครับ โอเค เอ่อ อัพอันนี้ไปเลย โอเคครับ ต่อไปเราก็อัพสายโจมตีเนาะ เอ่อ เอานี้มาสักอันหนึ่งครับ เพิ่มเลเวลหน่อย เราจะได้ได้ Dim Energy Stone นะฮะ
eight,
โห Initiative มาเร็วมากครับทุกคน
five,
สวยเลย ตอนนี้คือขาดอีกแค่อันเดียวนะฮะ ขาด เอ่อ อะไรนะ ที่เป็น skill ของ Storm Spirit นะฮะ ที่เวลาเราทำ damage แล้วมันจะมีโอกาสได้ mana คืนนะครับ นี่นี่ Initiative ครับ นี่นี่ครับ โอ้โหรัวๆนะฮะ ลูกประคำ <laughs> ลูกประคำแบบ Infinity ครับ โอ้โห มาแล้ว เราได้นี่เร็วมากครับ Initiative ที่ผมต้องรีบสุ่ม skill มาเพราะอย่างนี้นะฮะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะเก็บตังค์ไว้สักหน่อยก่อนแล้วกันนะครับ โอเคจบตานี้เนี่ยเราจะได้ของมานะ หลังจากนี้เนี่ยผมอาจจะเปลี่ยนทิศทางของช่องผมไปนิดนึงนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมลง Arcade เยอะแยะไปหมดเลยใช่ไหมทุกคน คนที่ติดตามโหมด Auto Gladiator เนี่ยก็อาจจะไม่ได้ดูเลยประมาณนี้นะฮะ หลังจากนี้เนี่ยผมจะลงคลิป Auto Gladiator มากขึ้นนะครับทุกคน แล้วก็โหมดที่ไม่ใช่ Auto Gladiator เนี่ยอาจจะไป stream วันอาทิตย์แทนนะครับทุกคน อืม ประมาณนี้ ผมว่าน่าจะลงตัวกว่านี้นะฮะ แล้วก็ผมก็ได้ stream ได้คุยกับคนดูด้วยนะครับทุกคน โอเค ทิศทางช่องครั้งต่อไปน่าจะเป็นประมาณนี้ อุ้ย Lucky Dice ครับ อันนี้คือของดีอยู่นะ ก็คือเริ่มในช่วงเตรียมตัวเนี่ยเราจะได้เงินมาระหว่าง ยี่สิบ กับ แปดสิบ นะฮะ อุ้ยเหมือนมัน nerf มานะ ตอนแรกมันไปถึง เก้าสิบ เลยนะฮะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ใช้ได้อยู่ฮะ อ่า เราเอาอันนี้มาหน่อยแล้วกันนะครับ โอเค เพิ่มเลเวลสักหน่อยฮะ เอ่อ มีอะไรเพิ่มเลเวลได้อีกไหม อืม ผมว่าใช้เงินหน่อยก็ได้ฮะ ผมอยากได้ของดีมากกว่านี้หน่อย เอ่อ ผมอยากเลเวลสิบห้าเร็วๆอ่ะ โอเค คลี
Ten, nine,
อ่า
eight, seven,
ชี้สักอันหนึ่งโอเคเวลสิบห้าแล้วครับตอนนี้
six, four,
มาตอนนี้เนี่ย ลูกประคำเราจะแรงมากแล้วฮะ คือลูกประคำน้อยลงครับ แต่ว่าแรงขึ้นห้าเท่านะต่อลูกนะครับ ผมบอกเลยว่าแรงจะจัดดู มาดิ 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 ปับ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 เปลี่ยนไปดู <laughs> โอ้ my god หายไปเลยครับ หายไปกับตา เออ นี่แล้วเราเลเวลสิบห้าใช่ไหมทุกคน เราก็จะได้เงินต่อรอบมาเยอะมากๆเลยนะ เห็นไหม สุดยอดครับ อันนี้คือข้อดีของการที่เราสุ่มเร็วๆนะฮะ ไม่ต้องเก็บตังค์ทั้งเกมนะครับ พอเรารู้ว่าเราจะเก่งแล้วเนี่ย เราก็รีบสุ่มเลยนะ หาของก่อนเพื่อนเลยนะครับ แย่งไปก่อนเลย เห็นแล้วเราก็กลับมาเก็บตังค์ใหม่ฮะ เมื่อกี้เราได้สุ่มไปเท่าไหร่เนี่ย ลืมดูนะ เมื่อกี้มันสุ่มไปในช่วงเตรียมตัวนะครับ แต่ว่าเราลืมดู ตอนนี้เปอร์เซ็นต์ในการหา เอส อาร์ ของเราเนี่ยเป็น
five.
ศูนย์จุดแปดห้า แล้วเนาะ เราต้องรีบขึ้นอันนี้เป็น สิบหก นะฮะ สายโจมตี เพราะว่าเราจะได้ของโจมตีมาเนาะ เฮ้ย หรือว่าเราเล่นสายนี่ดี ผมว่าเราไปเล่นสายถึกก็ได้ฮะ อืม เราต้องบิ้วของถึกไว้ด้วยเนาะ ตอนนี้เพราะว่า damage ตัวนี้เนี่ยยังไงก็พอครับ ยังไงก็แรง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 มากๆแล้วฮะ สุ่มก่อนดีกว่าฮะ นี่นี่นี่โอ้โห มาครับ Lasting Guardian นะ โอเคแล้วเราก็นิ่งไปครับตอนนี้ ตอนนี้เป็นลาวครีปด้วยนะ เฮ้ย ผมเพิ่งเห็นครับทุกคนว่าด้านบนซ้ายเนี่ยมันมีให้เราเรื่อง มันมีให้เราตั้ง hotkey นะ ผมไม่เคยใช้นะครับ <laughs> เออ ถ้าใช้นี่มันก็น่าจะดีนะ ไม่เป็นไรแล้วกันนะครับ แบบนี้แหละ ผมถนัดอยู่แล้วนะฮะ เดี๋ยวกดปุ่ม เดี๋ยวกดพลาดขึ้นมาก็หงุดหงิดอีกครับ <laughs> ไม่เป็นไรใช้เมาส์นี่แหละ แค่นี้ก็ชิวๆแล้วฮะ ได้ของอะไรมาเนี่ย โอ้โห yes Spell Prism ครับ เมื่อเราใช้ ulti เนี่ย เราจะได้ mana คืนมาทันทีเลย ยี่สิบ ครับ โอ้โห นี่คือ โอ้ my god ตอนนี้คือมาแน่นอนครับ ผมเก่งแน่นอนตอนเนี้ย อ่า เอาโจมตีมา นี่ครับ ตีได้เกราะ เอามาเลย แล้วก็อะไรอีกดี อ่าตีมา โอเคเซนสักครับ อันนี้ต้องเอามา แล้วก็ Fervor มา Fervor นี่ไม่ไม่น่าได้ใช้ปะ ผมว่า Fervor นี่ไม่น่าได้ใช้ครับ แต่ไม่เป็นไร ไหนๆก็เอามาละ Fervor ไม่ได้ใช้ครับ เพราะว่ามันไม่ได้ตีเร็วขึ้นนะ เดี๋ยวผมจะไม่ซื้อครับ ลืมไหมฮะโอ้โห เฮ้ย เมื่อกี้มันติดคีย์ด้วยฮะทั้งนี้ผมเอาคีย์มาดีกว่าทุกคน เอาคีย์มาด้วยครับ เอาคีย์กับเกราะนะ ให้ถึงเออสิบหกนะ เราจะได้มีโอกาสได้สีทองนะครับ โอ้ my god เมื่อกี้คือสองทีตายเลยครับ เออร์ซ่า <laughs> เออร์ซ่า โอ้หายไปเลยครับ โอเค อันนี้เราเรานิ่งไปก่อนแล้วกันนะ เราเก็บตังค์พันหนึ่งครับ แล้วก็ตาหนึ่งนี่เราได้บวกแปดสิบห้านะฮะ แล้วก็บวกอันนี้อีกดิ แล้วก็บวกอันนี้อีกนะฮะ ขั้นต่ำยี่สิบนะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดเราซื้อการ์ดสีม่วงเนี่ย เราจะได้มาฟรีๆหนึ่งร้อยนะฮะ เพราะเราจะได้การ์ดสีขาวด้วยนะ โอเค freaking shit อุ้ย คนนี้เก่งใช่ไหมเนี่ยทิงเกอร์ครับ ทิงเกอร์ที่หนึ่งใช่ไหม ที่หนึ่งอ่ะเพื่อน <laughs> oh my god โอ้โห โคตรแรงนะครับ คือตอนนี้ผมดวงดีนะทุกคน ก่อนหน้านี้ผมเล่นมามันไม่ได้แรงขนาดนี้นะ โอเค เอาครีมาด้วยครับ เอาครีกับเกราะ เอ่อ อันนี้เราไม่เอา เราอันนี้ฮะ Magic Suppression แล้วก็ครี Vendetta อืม ไม่เอาฮะ Vendetta นี้ไม่เอาครับ เพราะว่าไม่ได้ใช้ฮะ มันมันก็แค่ยื้อเวลาไม่ไม่จำเป็นครับ แพง แพงไปครับ
Ten,
ไม่เอา
nine,
เอ่อ อันนี้ก็ไม่เอา
eight, seven, six,
เอ่อเกราะเอาครับ
five,
โอเค
four,
เราจะเอาเกราะกับครีเนาะ
three, two,
โหอันนี้ดีมากเลยเนี่ย
one.
Study Talent นะฮะ มันลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคน คือจากที่เราจะต้องเก็บถึง สี่สิบ ใช่ไหม อันนี้คือเก็บแค่ สามสิบสองเองนะฮะ ไหนมาลองหน่อยที่ทีมมอนิเตอร์ ดูดิ ดูดิ ทุกคนดูดิ <laughs> เจอลูกประคำอะ ปล่อยไปแค่สองเมตรก็ตายครับ โอ้โห โกงมากครับ นี่ ulti มาครี ครีมาอีกฮะ ulti ไม่ต้องแล้วเนาะ อันนี้ เอ่อ ครีอยู่ไหน ครี โอ้โห อันนี้ดีครับ แล้วก็อันนี้ด้วย อันนี้ได้ mana ครับ เอามา เอามา อะไรที่เพิ่ม mana เราจะเอาหมดนะครับ ตอนนี้ใกล้ถึงราวที่ยี่สิบแล้วนะฮะ ราวที่ยี่สิบเนี่ยมันจะมี Custom Ability มานะครับ อันนี้มันเป็นอัปเดตใหม่นะครับ สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะ
Three,
อืม เดี๋ยวราวที่ยี่สิบมาดูกันนะครับ ว่าเราจะผสมอะไรได้บ้างนะฮะ จากคลิปที่แล้วที่ผมเล่น พี เอ นะครับ ผมผสมสายโจมตีกับสายชี้ไปใช่ไหม มันก็จะได้สายพิเศษมานะครับ โอเค เนี่ยเราลองดู <laughs> หายเลยครับ หายไปกับตา หายไปกับตา นี่นี่มาแล้ว เราจะเอาเป็น ulti กับคีฮะ เมื่อเราได้ยี่สิบ mana เนี่ย เราจะเพิ่มโอกาสคลีขึ้นไปสิบฮะ จนถึงหนึ่งร้อยนะครับ <laughs> เอามาเลยเพื่อน แล้วถ้าเกิดเรา combo คู่กับเกาะ อุ้ยผมว่าเอา combo ขั้วเกาะดีกว่านะผมว่า เราจะได้ถึกๆนะฮะ โอเค คือถ้าเกิดเราได้ mana ยี่สิบเนี่ยเราก็จะได้เกาะมาด้วยนะครับซึ่งเราได้ mana เยอะอยู่แล้วฮะ เห็น Magic Suppression มาอุ้ยนี่ครับ Overload มาแล้วฮะ อันเนี้ยเมื่อเราทำ damage นะครับมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะที่เราจะได้ mana มาสามหน่วยนะฮะซึ่งเราทำ damage รัวมากครับ อ่าคลิมา ขาดคีแค่อันเดียวอ่ะโอเคคีอันนี้มาครับสวย แล้วก็ต่อไปก็เป็นเกราะเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวล็อกหน้านี้ไว้ก่อนแล้วกันนะครับเมื่อเราได้ยี่สิบ mana นะครับเราจะได้สามสิบ stack โล่นะมันก็ช่วยได้นิดนึงนะครับ อืมเพราะว่าเราต้องการความถึกแล้วนะตอนนี้ ยังไงเราก็ปล่อยได้รัวๆแล้วครับมาลองหน่อยสิเออร์ซ่าปับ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  <laughs> สี่เม็ดนะสี่เม็ดเท่านั้นโอ้แต่เราเกือบตายนะเมื่อกี้เนี่ยครับเราต้องการของถึกจริงครับทุกคน damage เรามีอยู่แล้วเนาะ อ่าเขาเล่นสายอะไรกันอะ สายโจมตีเนาะเราเอาของป้องกันโจมตีมาหน่อยก็ได้ฮะ เอ่อเกราะนี่ครับเมื่อเราคีเราจะได้เกราะด้วยเอามาโอ้โห Arcane Storm จัดไปครับ มาตอนนี้ ulti เราแรงขึ้นเยอะฮะเวนเดต้าไม่เอาเราไม่เราใช้ไม่ได้ครับตัวเนี้ยคือผมอยากได้อยู่นะแต่ว่าเราใช้ไม่ได้ครับทุกคน อืมเราใช้ไม่ได้ฮะ คือตัวเรามันจะยืนนิ่งเลยอะคือทำอะไรไม่ได้เลยฮะ เนี่ยมาลองหน่อยสิ Tinker Tinker Construct โอ้ย มันมี Frostbite ครับ มันมี Frostbite ครับเราต้องรีบอัพเกราะแล้วตอนนี้ รีบอัพของถึกนะฮะ อ่า คลีคลีเรายังไม่ต้องก็ได้ครับโอ้โห Gift of Liberation ครับมาแล้วสวยเกาะมาอันนี้มา แล้วก็หาเกราะเพิ่มฮะอุ้ย Mana Blast เยี่ยมครับ เราต้องเอาเกราะโอเคแล้วเราก็นิ่งไปก่อนนะ เรายังมีเลือดเหลืออยู่เนาะ โอเคเจอ Juggernaut ไหวไหม Juggernaut ปั๊บ <laughs> เม็ดเดียวครับเม็ดเดียวครึ่งหลอดนะเลือดสามพันเก้าแล้วเนี่ย โอ้ my god โอเคเดี๋ยวเรา โอ้โหอันนี้ของดีฮะ เราเอานี้มาก่อนแล้วกันเนาะแล้วเราก็ล็อกไว้ฮะ เดี๋ยวเราจะใช้เงินสุ่มนะฮะเมื่อเรามีครบ เนี่ยพอเรามีเปอร์เซ็นต์เยอะๆแล้วเนี่ยเราสุ่มเอาดีกว่าฮะ ไปนั่งซื้อ skill ที่เป็นสีฟ้าเนี่ยผมว่าไม่คุ้มครับ ไปหาสีทองดีกว่าครับทุกคน โอเคมาออกไม่ใจถ้าเกิดนายแพ้เรานายไปแล้วนะ <laughs> เขาก็ one shot เหมือนกันว่ะ โอเคครับเราต้องรีบแล้วเราต้องรีบหาอันนี้นะครับการ์ดทองของกรอบแล้วนะ อ่าอันนี้เอามาก็ได้ครับ Mana Blast อืม ผมว่าผมหาการ์ดทองดีกว่าครับ โอ้ยมันกระตุกจังเลยฮะ Overload ออกมา Overload ยังต้องใช้อยู่ฮะ
Ten,
อันนี้ก็ใช้
nine, eight,
อันนี้ก็ใช้ครับ
seven, six, five, four, three, two, one.
อ๋อไม่ไม่มีของดีเลยอะ ผมอยากได้เนี่ยที่มันเกิดนะครับเกิดใหม่เนาะเวลาเราตายเราจะได้เกาะคืนมานะครับ โหเนี่ยหนักมากเลยอะมันแช่ผมอะ โหไม่น่าไหวว่ะ โหไม่น่าไหวแน่เลยฮะโอเคเดี๋ยวผมจะใช้เงินหกร้อยเนี่ยสุ่มนะฮะ โหมันกระตุกมากเลยอะ ถ้าไม่ได้ก็คือจบนะครับ โอเค Aphotic Shield ฮะอย่างน้อยก็ยังโอเคฮะแต่ว่าไม่ดีเท่าอีกอันนึงเนาะ โอ้ Greater Bash ขึ้นมา อื
Ten,
ม
nine, eight, seven, six, five, four, three,
โอ้ไม่เอาอะ
two,
Greater Bash อะ
one.
โอ้ยผมอยากได้นั่นมากกว่าอีกอันนึงอะของกรอบนะครับที่เวลาเราตายเราจะได้เกาะมาพันสองนะ โอ้โห <laughs> ไม่ไหวครับไม่ไหวทิงเกอร์มันมี Frostbite นะสายเราน่าจะแพ้ Frostbite นะครับเราต้องมีแบบมีเกิดมีอะไรสักหน่อยนะฮะโอเคครับทุกคนงั้นเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะมาเล่นตัวนี้นะ Ancient of Apparition นะฮะเราซื้อเลยซื้อไว้เลยแล้วกันนะโอเค ห้าพัน ครับ เรียบร้อยมีคนถามมานะครับว่าเราไม่มีตรงเอ่อแท็บ Store กับ Draw นะฮะเพราะว่า เอ่อ น่าจะต้องเล่นให้ level up ไปก่อนนะครับถึงจะขึ้นเนาะโอเคครับสำหรับวันนี้ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย